ใครขาดหวานต้องเจอเรื่องนี้ค่ะ เสิร์ฟความหวานกันแบบฉ่ำๆ ใครชอบอ่านนิยายแปลจีนแนวรักโรแมนติก ลองมาอ่านเรื่องร้อยเรียงรักเคียงฤทัย พระนางเคมีดีมาก feel แบบค่อยๆรักกันเสียสละให้กัน พล็อตดีมีการสืบคดีเข้มข้น และต้องตามหาของวิเศษกันด้วย พระนางเป็นลูกของขุนนางต้องโทษทั้งคู่ แล้วก็ต้องมาแต่งงานกันเพราะความจำเป็นในช่วงที่บ้านเมืองไม่สงบสุข จากการที่ขุนนางพยายามแทรกแซงการปกครอง ของวิเศษทั้ง 5 ที่ฮ่องเต้ใช้รวบรวมแคว้นในปีนั้นก็เหลืออยู่แค่อย่างเดียว ฮ่องเต้ก็เลยหวังยืมมือของพระเอกให้มาหาของวิเศษให้ ก็เลยไปช่วยพระเอกมาจากชายแดนแล้วก็คืนยศคืนตำแหน่งให้ แล้วก็ขอให้พระเอกช่วยตามหาของวิเศษทั้ง 5 กลับคืนมาเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง แต่ว่าการจะทำภารกิจในครั้งนี้ได้ พระเอกก็ต้องร่วมมือกับนางเอกค่ะ เพราะว่านางมาจากตระกูลที่มีดวงตาวิเศษ เรียกว่าดวงตาจิตรกรรม ไม่ว่าจะมองอะไรเห็นแค่ครั้งเดียวนางก็จะจดจำรายละเอียดได้ทั้งหมด พระนางก็เลยจำเป็นต้องมาแต่งงานกันเพื่อทำภารกิจตามหาของวิเศษ ความฟินเกิดขึ้นหลังจากนี้นี่แหละค่ะเพราะถึงจะแกล้งๆเป็นสามีภรรยากัน แต่ว่าพออยู่ใกล้ชิดกันบ่อยๆ ใจมันก็หวั่นไหวโมเมนต์น่ารักน่ารักเยอะมาก เช่นพระเอกเขียนคิ้วให้นางเอกแบบตั้งใจมาก แต่ว่าเขียนออกมาแล้วคิ้วหนาอย่างกับปิง แล้วทั้งคู่ก็พากันขำ อ่านแล้วอมยิ้มไปกับความน่ารักของคู่นี้สุดๆ ส่วนภารกิจเพื่อบ้านเมืองครั้งนี้จะสำเร็จไหมต้องตามไปลุ้นกัน สนุกเข้มข้นไม่แพ้ความคลั่งรักของพระนางแน่นอน นิยายมี2เล่มจบหาอ่านกันได้เลยค่ะ